ครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้แต้มขึ้นมาหาปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับเนาะ มาตามตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ปู่กำลังทำพิธีไหว้พระ พี่น้อง แนวทางเบิ่งทาชมนำกันนะครับเนาะ
ถามปู่ได้เลยจ้ะ
นิมนต์เด้อปู่
เป็นจังไดเนาะปู่เอ้ยงวดวันที่1มีนาคมนี่ รัฐบาลไทยปู่
โอ้ปู่มาแฮง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ 5
อหย่างนอกปู่
5 5
โอ้
50
56
50หารบ่ปู่
พี่น้อง5
แปด
5แล้ว56
หัวห้าหัวหก
เอาพี่น้อง FC เบิ่ง
อืม
ครับผู้ใด
ผู้ใด แปลเบิ่งซอยกันเด้อเขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ
ครับ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง เป้าแหลมกับเซียนนาทีพ่อปันกัน
ยามเร็วออกแล้วเปลี่ยนยังไป
เก่งเป็นเก่ง ว่าเลขบ่ทันออกนี่ต้องอาศัยพี่น้อง FC
หา หามาใส่หัว
ปูคันแม่น505ปูนิ่งได้บ่ คันแม่น505ครับปูนิ่งได้บ่ นิ่งเด้
505
แต่ว่า505บ่ปู
เบาแหลมมาหา
โอ้ย
แม่นแล้วอ๋อพี่น้อง FC
นิ่งดูปูคันแม่น505ปูเอา
กัน
505
ครับ
505ครับพี่น้อง FC
505เอา
เว้ย โกจะความ
จากคำนวณในตัวนั้นครับจะควางเลย
อืม
โอ้
โอ้หา
505
อยู่ติปู
อยู่แล้วพี่น้อง
นิ่งเลยบัดคันแม่น505ติงอีกแล้วปู โอ
อืม้
ยแม่นแล้วบัดนี้
อืม505โอ้แม่น จัดเลยพี่น้อง
แต่ว่าลูกหลานตีถูกบ่ปูคันลูกหลานตีถูก ปูเดียนอีกนะปู เอาแม่นแล้วเนาะพ่อแต้ม
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ครับ
อืม
505ไปแล้วน้องสิ ปูไปแล้ว มาบ่โดนครับ ประมาณ
เดี๋ยวเรามาฟัง
ตารอฟังปู
น้ำโอ้ บ่ได้เอาน้ำดูเอาน้ำมันจะจับ
เราว่าเลขล่างนี่ถูกแล้วว่างั้น15นี่
โอ
อืม
้
15นี่
เลขล่าง
เลขล่างถูกเลย15นี่ ผู้ใดมี15ผู้นั้นไปขึ้นเงินเลย นี่15นี่
เอากระดาษไหมบ่ปู เอามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้อพี่น้อง FC
อืม โค้งสุดท้ายแล้ว
คันผู้ใดมีบุญวาสนาสิโชคสิหมาน อย่าลังเล ครับปู
บ่ต้องเอามันถูกใจเอามันที่มันถูกออกเนาะ
ครับ
ครับปู
โทรศัพท์เส้นนาทีมีฮอดแฟลชเด้พี่น้อง
ว้าด505มาโดนใจเลยบัดนี้ สอดปูถือคักหมองถือหมองก็ได้บัด
เอาแฟลชซอย
โอ้ยตัวงามปานหยัง แดงจึ้งครึ่งพี่น้องในบ้านนี่
เอาไปขึ้นเงิน
เอา เอาสิ
พระเจ้าห้าพระองค์ องค์พระศาสดา องค์พระเจ้าห้าพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มีองค์เดียวในโลกเป็นศาสดา เข้าใจบ่นี่ พระเจ้าห้าพระองค์ มีองค์เดียวในโลกศาสดา
ครับ
บ่มีหลายองค์นะอย่าไปนับถือหลายองค์
ครับผม
ไปนี่ไปมานี่ไปนับถือหลายองค์
ครับ
05
อ้าวบัดนี้
อันนี้บ่ให้ถูกใจแต่ให้มันถูกออก
ครับปู่โอ้ยพี่น้อง FC
เบิ่งเอาครับผม
คันบ่มามื้อนี้บ่ได้แท้แน่นอนเฮามา
ผู้ใดบ่ได้ดูก็ผิดหวัง
ครับ แปลว่าที่ลูกหลานสอบไปวังหันแม่นแท้แน่นอนล่ะบัดนี้
ก็มาจากนั่นน่ะนี่
โอ
อืม้
บ่อยากเบ้ากับซุมอยู่นั่น
โอ
มันเป็น้พญามาร
โอ้ ครับปู่
แต่พญา
แ
พี่น้อง
มารมันก็ดึงพญาลาภให้อยู่
ปลว่าปู่วังส้นมานำมาบอกมาพี่บ่ปู่
มานี่มานี่
โอ้บัดนี้ ครับ
เดี๋ยวก็จะนำไปส่งถึงบ้านนู่นน่ะ
คุณหลายๆ
ดีละไป
ครับปู่
องค์สงฆ์ก็ดี
โอ้
องค์แม่ตานีบ่ดีน่ะ สององค์น่ะบ่ดี
อ๋อครับปู่
เข้าใกล้จะเสื่อม
สอง
โอ้ครับ
เข้าใจบ่นี่
เข้าใจ
ครับปู่
นางแม่ตานีรู้จักไหม
ครับครับครับดูครับปู่
เขาเรียกว่าอะไรนางกินจะมาวิกานะเคยได้ยินไหม
ครับ
ครับ
เคยได้ยินไหมน่ะ
ได้ยินผม
รู้จักนางกินจะมาวิกาบ่ล่ะ
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้นะ
อ้าว
505ปูนมา51เป็นล่างที่ปู
เอาจัดบนจัดล่างโดดพี่น้อง FC
จัดบนจัดล่างไว้
ครับผม อ่ะเราแบบซี่คลิปหน้าจอไว้ครับผม เหลี่ยมตาแล้วบัดนี้เอา
โอ้มาแห้งกับเนาะปูเนาะ
ครับ
เต็มใจเต็มใจ
ครับ
เต็มใจเต็มใจมาเต็มเต็มใจมา
ให้โชคให้หมานครับผมไม่ได้สร้างได้แปลง ซอยกันครับจะได้เป็นสะพานบุญบอกให้พี่น้อง FC ผู้ใดผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาผู้ใดก็สนใจครับ
เอาอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
สนใจครับ
ขออนุญาตปูบังปู
อันนี้นำมาจากนู่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปเอา
นะ 505
ผม
51น้ำนะพี่น้องเด้อปูว่าล่างนี่มาหาหนึ่ง บนล่างเขากระบวกกันไว้นะพี่น้องเนาะ ให้สุกๆมันๆกันพี่น้อง
ครับ
ครับ
จากหินดำ
บ่รู้จักแต่ผมพยายามซาวอยู่แต่ว่าตอนผมจับบ่ได้นี่ บ่เป็นหินแต่ตอนเหลียวเบิ่งเป็นหิน
มันเป็นหินดำ
ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนี่แหละ
เคยได้ยินไหมหินดำ
อันลอยอันที่ลอยออกมา
แม่น ที่ผมพยายามจกแม่น
อืม
เป็นหินชัดๆเลยแต่ว่าเวลาบ่ายเป็น
หิน
เป็นคือจั่งใบไม้
ขี้เถ้าไปเลยผมพยายามเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้ขอ
ครับผมก็เลยพยายามนั่งหันผมพยายามกำหนดจิตขอเพิ่นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันเต็มรูปแบบเนาะแต่ว่าก็
อืม
บ่ายไปได้ก็ แปลกตรง
เอาแคปหน้าจออีกทีนึงนะพี่น้องนะ
เป็นเถ้าอยู่ว่า
อ้าว
คักๆพี่อ้ายเดี๋ยวเบิ่งน่ะ
มือนี้โศกโศกมันมันๆเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ
ง่ายบ่ง่ายบ่ ง่ายบ่
เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตียบน้ำแดง
ดีบ่ งามบ่
งามปู
เนาะครับเนาะ
ฮะ
งามครับ
ครับไว้โศกๆมันๆกัน
งามผม
เอามักก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้มือนี้มือโศกโศกมันๆกันเฮงเฮงรวยๆนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกหลังหวยออกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม